คุณผู้ฟังครับน้องๆครับ ก็เรื่องราวที่พี่เลียวกำลังจะเล่าต่อไปนี้ฮะ อย่าเชื่อนะครับ ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ครับ ข้อสำคัญอยากให้ฟังเป็นนิยายครับเพราะว่าเรื่องที่พี่เลียวกำลังจะเล่าต่อไปนี้ส่งมานะโดย น้องดื้อฮะ คุณดื้อผมใช้คำนี้ดีกว่า นะฮะ ก็ คุณดื้อบอกเลยว่าผมชื่อดื้อนะครับพี่ เป็นอีกหนึ่งคนที่ฟังพี่มานานแล้ว ขอบคุณครับ ชอบมาก พี่เป็นเพื่อนกับพี่ป๋องจริงเหรอครับ พี่เป็นเพื่อนกับป๋องจริงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อยู่ เอ็ม ทรี ซี เอช อาร์ เก้าสิบ เอฟ เอ็ม นะครับของในเครือ Media of Media จนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อมาเป็น Boom Radio เก้าสิบ เอฟ เอ็ม นะฮะ เรื่องหลอนก็เกิดขึ้นตรงนั้นแหละครับนะฮะกับบนทองพับกับ ช็อก นะฮะ ตอนนั้นใช้คำว่าเก้าสิบ ช็อก นะ M เอ่อช่วงเก้าสิบ ช็อกเออใช่ใช่นะฮะ ก็จะมีโก้พลิ้ว นะมีบอยคองโก้มีเอแวมไพร์ แล้วก็ยังมีโอยังมีหลายคนเขาจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่พี่เลียวเองเนี่ย เป็น key man ไงก็พี่เลียวจะเป็นอะไรที่เป็นพี่พี่เลียวจะเป็นครีเอทีฟโปรแกรมคือดูแลทั้งหมด ภาพรวมของโปรแกรม วิทยุคือวิทยุเนี่ยมันจะซ้ำซากไม่ได้ฮะไม่งั้นจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะฮะ แล้ว พี่เลียวเป็นเจ้าแรก ที่ทำสปอต ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือกวนมากๆกวนมากๆนะฮะ ให้กับช่วงของป๋อง นะฮะแล้วเป็นอะไรที่ คนก็ติดหู นะฮะตั้งแต่นั้นมาก็เลยดูแลทั้งหมดทั้งมวล เป็นต้นมา ก็ร่วมงานกันมาเป็นก็สิบสิบปีแล้วล่ะ นะฮะ แล้วทำไมพี่ไม่ทำงานกับพี่ป๋องครับ อ๋อ คืองี้ฮะ ต่างคนต่างมีแนวทางซึ่งกันและกัน คือป๋องเนี่ยเขาเป็นดีเจอยู่แล้วนะฮะพี่ป๋องเนี่ยเขาจะยึด ตรงนี้อยู่ตลอดเขาก็จะเล่นเรื่องหลอนของเขาตลอด นะในขณะเดียวกันพี่เลียวเองเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนหน่วยงาน จากที่เป็น เอ่อเราอยู่วิทยุปุ๊บโดนโดนโยกให้ไปอยู่ ฝ่ายฝ่ายเอ่อเป็นฝ่ายเพลงฮะพี่เลียวไปอยู่บริษัท M Square Entertainment แต่อยู่ในเครือเดียวกันนะ นะฮะเป็น Copy Writer คือเป็นคนที่เขียน ตัวอักษรหรือว่าตัวพาดหัวข่าว headline อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อลงโฆษณาแล้วก็ตัดต่อสปอต โฆษณา จากนั้น มันก็โดนเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็น Creative Group Head ก็คือโยนอย่างงาน Black Head เนี่ยโยนตลับมาหนึ่งตลับเนี่ย นะฮะเรามีหน้าที่ทำให้เขาดังของวิตามินเอเงี้ย กับอีกหลายๆคน เท่ก็ใช่พงศิษฐ์คัมภีร์ก็ใช่ นะฮะ แล้วก็อะไรครับอย่างชุดคำนึงถึงบ้าน นะฮะ รอบแล้วก็โอ้เยอะ นะฮะตักก็ใช่ นั่นแหละฮะ และจนถึงปัจจุบันเนี่ยมาอยู่ในเส้นทางเดียวกัน นะก็เลยต้องบอกไว้ก่อน อ่าส่วนเรื่องของผมนั้นอ๋ออันนี้ดื้อเขาบอกแล้วว่า ก็อยากจะเล่าแล้วก็ปรึกษาไปด้วย อืมได้ครับ นะฮะ คุณดื้อก็บอกงี้ครับว่า ผมเนี่ยแต่งงานมา ได้สองปีแล้วครับ ดีนะพี่เดียวไม่ได้แต่งนะฮะ <laughs> ไม่ได้พาหนีด้วย จะบอกเราคนโสดฮะ เอ่อผมแต่งงานมาได้สองปีครับ ซึ่งแฟนผมเนี่ย คนนี้แฟนผมคนนี้อย่าคุณใช้คำผิดนะฮะถ้าบอกว่าแฟนผมคนนี้ แสดงว่าคุณมีอีกคนหนึ่ง คุณต้องบอกเลยว่าแฟนแฟนผมชื่อ นะฮะ น้องครับภาษาไทยเนี่ยมันดิ้นได้แล้วมันแปลความหมายความหมายหนึ่งทันทีนะฮะ <laughs> ผมแต่งงานมาได้สองปีครับนะฮะคุณดื้อก็บอกว่าแฟนคุณดื้อแฟนคุณดื้อเขาชื่อจุ๋มฮะคุณผู้ฟังฮะ เราก็ใช้ชีวิตแบบคู่แบบนี้มาตลอดนะฮะด้วยความเข้าใจครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่มีบุตรนะครับ คุณดื้อก็บอกว่า ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้ฮะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ย จุ๋มเขาก็มาบอก นะฮะมาบอกคุณดื้อว่า เธอมีผู้ชายโทรมาหาฉัน เขาชื่อศักดา แล้วก็บอกว่า ชอบ นะฮะชอบคุณจุ๋มมากครับ โอ้โห ดื้อเขาบอกว่า เอาละพอบอกปุ๊บฮะ ผมก็ปี๊ดเลยฮะ ดื้อเขาปี๊ดเลยครับ แล้วยังบอกอีกว่าจะไปรอรับกลับบ้านทุกวันฮะ คือแฟนแฟนของคุณดื้อเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งที่สันป่าตองครับ ส่วนตัวคุณดื้อเองทำงานอยู่หางดง พอผมเลิกงานตอนหกโมงเนี่ยฮะ ผมก็เลยบอกแฟนว่าให้รออยู่ที่นั่น ให้รอเดี๋ยวกลับพร้อมกัน นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคุณดื้อก็เลยขี่มอไซค์นะฮะไปรอรับแฟนที่โรงงานครับ แล้วเขาก็เอาพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยเสร็จปุ๊บก็จอดรอแฟนไงเพราะเพื่อจะเอาแฟนเนี่ยซ้อนหลังรถกลับบ้านครับ นะ ในขณะที่คุณดื้อเขาจอดอยู่เนี่ยแล้วก็รอแฟนอยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตหรอกเพียงแต่ว่า เขาสังเกตว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งก็ยืนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากจะถามหรืออะไรมากมายเพราะว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เจอกับคุณจุ๋ม พอเจอคุณจุ๋มเสร็จตึ๊บ ก็เอาขึ้น นะฮะซ้อนเลยแล้วก็ขี่ออกไปครับ คุณดื้อก็เห็นผู้ชายคนนั้นฮะ คือเห็นเลยนะเต็มหน้าเต็มตายืนอยู่ตรงประตูด้านนอกของโรงงานครับ นะซึ่งก็เป็นจุดเดิมแหละที่เมื่อกี้ที่เขาเพิ่งจอดรถรอรับจุ๋ม จนกระทั่งออกตัวไป ผมสังเกตเห็นชายคนนี้เขามองตามจุ๋มฮะ คุณดื้อเขาบอกนะฮะ ผมถามจุ๋มผมถามจุ๋มนะฮะว่า นี่ รู้จักผู้ชายคนนี้เหรอ จุ๋มก็บอกว่าใคร ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ถามไปอีกว่าและไอ้คนที่โทรศัพท์มาเนี่ยรู้จักเขาได้ยังไง จุ๋มก็เลยบอกไม่รู้จริงๆอยู่ๆเขาก็โทรมา ดื้อก็เลยถาม แล้วเคยเห็นหน้ากันหรือเปล่า จุ๋มก็บอกไม่เคยเจอตัวด้วยซ้ำฮะ อันนี้คุณผู้ชายหลายๆคนอย่าเข้าใจคุณผู้หญิงผิดนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าคือมันจะมีแบบนี้เยอะ ไปเจอคนอื่นไซโคโมเมเฮ้ยเนี่ยแฟนไปอยู่กับคนนู้นคนนี้จริงๆแฟนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ระมัดระวังด้วยนะฮะฟังหูไว้หูก่อนควรจะฟังจากปากเจ้าตัว นะฮะ หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นฮะ ดื้อเนี่ยเขาก็ขี่รถ ไปซื้อของในเซเว่นก่อนที่จะเข้าบ้าน ในขณะที่เข้าไปในเซเว่นนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ตัวของจุ๋มเองก็ซื้อของอยู่ ตัวดื้อเองก็เข้าไปเลือกนู่นเลือกนี่อ่ะ นะอาจจะเป็นหนังหนังส่งหนังสือแต่คุณผู้ฟังครับ ดื้อบอกว่าดื้อเนี่ยสังเกตเห็น ผู้ชายคนนี้ ไอ้ที่ยืนรออยู่อ่ะไม่รู้รอใครอ่ะมันมายืนอยู่หน้าเซเว่นฮะ แล้วก็มองมาที่จุ๋ม ดื้อก็เลยบอกว่าเฮ้ยจุ๋ม บอกว่า ถ้าจะเจอไอ้คนนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปจัดการก่อน ซึ่งจุ๋มเขาก็ห้ามไว้นะฮะจุ๋มเขาห้ามผมไว้ครับเพราะว่าเธอคงไม่อยากมีเรื่อง หลังจากนั้นพอผมออกมานอกเซเว่นปุ๊บ ก็ไม่มีใครแล้วฮะ ก็ไม่มีคนคนนั้นอยู่แล้วฮะ จากนั้นก็เลยพากัน ขี่รถกลับเข้ามาที่บ้านฮะในขณะที่ขี่รถมาเนี่ยคุณผู้ฟังครับปรากฏว่ามันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งครับอุ้ยขนลุกเลย มันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งครับเขาขับรถแซง แซงดื้อไปนะแซงดื้อกับจุ๋มไปเนี่ยฮะ แต่ปรากฏว่าไอ้คนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซคันนั้นนะฮะมันใช่เลยไอ้ผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ นะแล้วก็หันมายิ้มให้ โอ้โหเท่านั้นแหละฮะดื้อปี๊ดอีกแล้วฮะ เขาปี๊ดอีกแล้วนะฮะ แทนที่จะจอดสนิทปุ๊บหักรถออกเลยฮะ หักรถขี่ไปจุ๋มตกใจสิ เอาเธอจะไปไหนเธอ ดื้อเขาก็บอกเฮ้ยขอไปตามขอไปตามไอ้คนนั้นหน่อยไอ้คนที่ตามเราอะจะถามว่ามันจะเอายังไง จุ๋มก็ห้ามใหญ่นะฮะ ผมก็บอกว่าไม่ได้ต้องขอเห็นหน้าหน่อยมันทะลึ่งหันมายิ้ม คือเข้าใจฮะ ดื้อเขาบอกผมว่าพี่น่าจะรู้การถูกหยามเนี่ยมันเป็นยังไงโอ้ยพี่เลียวต่อให้หยามก็เอาปล่อยมันไปมันอยากหยามก็ปล่อยมันไปมันมีปากมันมีอะไรก็น่ะคือคนเราไงน้องจะไปห้ามใครได้ไงนะฮะ คุณจะไปห้ามคนนินทาอะไรเนี่ย นะ แบบเฮ้ยเดี๋ยวกลัวเขาจะไม่มีทางฮะ ตราบใดที่คุณยังห้าม พระอาทิตย์ไม่ให้ขึ้นไม่ได้นะฮะ คุณอย่าหวังว่า จะรอดพ้นจากการนินทาหรือว่าจะให้โลกนี้ปราศจากคนนินทา ดูอย่างเนี่ยหมู่บ้านฝายหินเนี่ย คุณเชื่อไหมคนนินทาจะมีไม่กี่คนแต่คนเนี่ยชอบฟังหูยดูสิบ้านหลังนู้นมันอย่างนี้หูยดูทีเธอนี่เนี่ยวันนั้นมันลงไปที่โอ้มันนี้มันมีของติดไม้ติดมือกลับมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่คือชาวบ้าน แต่คุณต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะว่า ถ้าขาด ถ้าขาดบุคคลประเภทนี้หมู่บ้านคุณจะเหงา จริงๆผมถึงได้จัดให้เป็นประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน รับข่าวสารถูกผิดปล่อยเขาฮะแต่คุณจะรู้เรื่องราว จากปากนะฮะของบุคคลประเภทนี้ เยอะ แล้วมันสนุก แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูไง อย่าคล้อยตาม นะครับคือประเทศไทยชาวบ้านเนี่ยอ่อนไหวเยอะ นะสังเกตว่าเวลาไปประท้วงไปไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะไปไปละ เราต้องเรียกร้องไปละ อ่อนไหวกันเหลือเกินฮะ บางทีเราต้องใช้ความคิดพอสมควรว่าเราไปเนี่ยเราได้อะไร แล้วมันได้จริงหรือเปล่า นะฮะรับปากตอนก่อนเลือกตั้งพอถึงมันทุกสมัยฮะแล้วทุกรัฐบาล คุณอย่าไปคาดหวัง เออ นักการเมืองเนี่ย เขามีไว้หลอกคน <laughs> เฮ้ยทำไมพี่เลียวพูดงั้นก็คุณดูสิ กี่โครงการที่พูดที่ผุดกันขึ้นมาแต่มันออกมาเนี่ย ผุดมาประมาณประมาณพันโครงการแต่มันออกมาจริงๆประมาณ สี่ห้า โครงการแล้วหมดสมัย อ้าวแล้วที่เหลือล่ะไปไหน จะรู้เหรอเงินก็ถูกเบิกมาแล้ว คิดเอาเองฮะ <laughs> นะฮะ อุ้ยแต่เนี่ย เอาเนี่ยเลือกตั้งเทศบาลสุเทพที่กำลังจะถึงเนี่ยขับขับเคี่ยวกันมันมาก แต่ผมติงอย่างอะ ติงสองอย่างเลยอะ อันที่หนึ่ง ท่านเปิดลำโพง เกินเดซิเบลที่กฎหมายกำหนดฮะ อันที่สอง ท่านใช้เพลงแต่เป็นเพลงแปลงเพลงแต่ง ถ้า เอ่อถ้าสองอย่างเนี้ยสองประการเนี้ยคือท่านเคลียร์เรียบร้อยแล้วอย่างอันที่หนึ่งคือลิขสิทธิ์ นะฮะ อันนี้โอเคท่านโปร่งใสอันที่สองถ้าคุณคิดว่าเสียงที่เปิดตามรถแห่เนี่ยไม่เกินวัดกันเห็นเห็นให้วัดกัน แต่ถ้าใช่สองอันเนี่ย คุณผิดกฎหมายทั้งคู่ <laughs> ให้คิดเอา นะฮะ เออแล้วพี่เลียวเนาะก็หาเรื่องอืมไปติงทำไม ก็ ถ้าไม่มีคนอย่างพี่เลียวอ่ะแล้วจะรู้เหรอ นะฮะว่าสิ่งที่แบบนั้นน่ะ นะฮะที่คุณทำอยู่มันใช่หรือเปล่าคือถ้าลิขสิทธิ์คุณยังละเมิดเขาเนี่ยจบแล้ว มันเป็นเพลงแปลงแต่ว่าทำนองมันใช่เอาเสียงคุณแอดมาเลยฮะบางคนเอาเสียงเพลงนู้นเพลงนี้ แต่เพลงแปลงหมดเลยฮะเป็นชื่อคนคนนู้นคนนี้ อืม ถ้าลองทำผิดกฎหมายได้งานแสดงว่าเมื่อเข้าไปเนี่ยไม่รู้นะ ไม่รู้เป็นจุดๆๆไปฮะอ่ะต่อไปฮะไม่เอาไม่พูดมาก เพราะอย่างนี้ฮะ คือเรื่องของเรื่องก็คือเขาหักรถตามไป กับไอ้คันเมื่อกี้เพราะมันหยามไง จากนั้นครับ จากนั้นเนี่ยดื้อก็บอกว่าดื้อตามไปได้สองนาทีครับคุณผู้ฟังครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเลยนะก็ไปทันฮะไปทันกับมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะซึ่งเขาจอดอยู่หน้าบ้านเขานะฮะคุณผู้ฟัง พอจอดเสร็จปุ๊บ ดื้อบอกผมลงไปเลยครับพี่ ผมเดินลงไปเลยกะว่าสวยแน่งานนี้ พอลงไปเท่านั้นนะฮะมันเป็นจังหวะที่ผู้ชายคนนั้นเขาถอดหมวกออกมา ดื้อพอไปถึงปุ๊บหยุดอึกครับ เพราะว่าหน้าตามันไม่ใช่คนนั้น แล้ว คือไอ้คนที่ยิ้มให้มันเป็นคนซ้อนท้ายแต่ณตอนนี้คนซ้อนท้ายมันไม่มีฮะคุณ ซึ่งดื้อเนี่ยขี่รถไปตามตามตลอดนะฮะ พอคนซ้อนท้ายไม่มีผมก็เลยถาม สะกิดผู้ชายคนนั้นฮะ คุณผู้ชายที่ซ้อนท้ายมามันไปไหนเนี่ย น้องครับ ผู้ชายคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่มี เขามาคนเดียวไม่มีใครซ้อน จุ๋มยังพูดเลยฮะจุ๋มเนี่ยยังพูดสวนไปที่ดื้อบอกว่า หนูก็เห็นพี่เขาขี่รถอยู่คนเดียว แล้วดื้อไปตามเขาทำไมอ่ะดื้อตามใครอยู่ ดื้อบอกผมงงมากครับพี่ ผมเลยต้องขอโทษเขาเป็นการใหญ่ นะฮะ จากนั้นก็เลยขี่รถกลับ นะฮะมันรู้สึกว่าเริ่มแปลกใจตัวเองพอถึงบ้านครับ พอดื้อเขาถึงบ้านปุ๊บโทรศัพท์จุ๋มเนี่ย ก็ดังขึ้นฮะ จุ๋มก็เลยบอกว่านี่ดื้อเขาโทรมาอีกแล้ว คราวนี้ผู้ชายดื้อก็เอาโทรศัพท์ไปเลยฮะคุณผู้ฟังครับ เอาโทรศัพท์ไปแล้วกดสายรับแต่ดื้อไม่พูดนะฮะ มันมีเสียงพูดมาในในโทรศัพท์ฮะบอกว่า แหมอุตส่าห์ตามมาทั้งทีจนถึงที่ ไม่เข้าไปในบ้านก่อน ก็รอจุ๋มอยู่ในนั้น น่ะ เขาบอกงี้ก็รอจุ๋มอยู่ในนั้นน่ะวิมานของเราโอ้โหคุณครับพอใช้คำนี้คนที่เป็นแฟน เป็นคุณจะยอมไหมฮะไม่มีทาง ดื้อบอกโอ๊ยมันสุดๆพี่เลียว ผมดึงมือจุ๋มออกจากบ้านทันทีฮะ ดึงมือจุ๋มออกจากไอ้นี่ขี้หึงเลย <laughs> ดื้อขี้หึง นะฮะดึงมือจุ๋มออกจากบ้านครับแล้วก็ขี่ไปที่บ้านนะฮะ ไป ไปไปที่บ้านนั้นเมื่อเย็นเมื่อตอนเย็น แล้วก็กดกริ่งครับ พอกดกริ่งเนี่ยปุ๊บ พี่คนนั้นน่ะ ที่เขาถอดหมวกมาเขาก็เดินออกมาเปิดนะฮะ เขาก็เดินออกมาเปิด แล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งดื้อสังเกตว่ามีคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยแกยืนอยู่ข้างหน้าครับ ยืนอยู่หน้าเอ่ออยู่ยืนอยู่หน้าประตูด้านด้านหน้า ผมก็เลยขออนุญาตเข้าไปในบ้านก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พี่เขายังไม่ได้เชิญเลยฮะ ผมเข้าไปแล้ว <laughs> นะฮะ พอเข้ามาที่ประตูบ้านปุ๊บเนี่ยฮะ คุณป้าเนี่ยก็เชิญเข้ามาในบ้าน พอเดินเข้าไปในบ้านสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือ มีรูปบานหนึ่งฮะ มีรูปบานหนึ่ง นะฮะเขียนไว้ข้างล่างฮะชาตะมรณะเขียนชื่อว่านายศักดาครับ ข้างๆมีโกศอยู่ นะฮะมีโกศอยู่ข้างๆผมก็เลยชี้ให้จุ๋มดูฮะ จุ๋มก็พอมองเสร็จปุ๊บใจหายจุ๋มไม่เคยเห็นหน้านะคุณผู้ฟังครับแต่เขาเห็นชื่อฮะ เห็นชื่อเห็นนามสกุล ใจหายเลยอะ ป้าคนนั้นก็เลยถามเรื่องราว นะต่างๆดื้อเขาก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังโอ้ยขนลุกฮะ เล่าเรื่องให้ฟังว่าเอ่อ ทั้งหมดฮะ ก็ในวันที่เสียมันคือวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาฮะ แต่ในวันที่ดื้อเขาตามไปที่บ้านเนี่ยนะ คือวันที่เก้าธันวาคมฮะ ซึ่งคุณป้าคนนั้นก็บอกว่าเพิ่งจะเผาไปไม่กี่วันนี้เอง จากนั้นดื้อเขาก็ยกมือ นะฮะยกมือไหว้นะฮะบอกว่าขออโหสิ แล้วก็ลากันกลับ นะฮะ เราสองคน เงียบฮะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ฟังครับ ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีเสียงโทรศัพท์อีกเลยครับคุณผู้ฟัง ดื้อก็มาถามว่าพี่เดียวครับผมอยากจะทราบว่าเขาจะมาบอกอะไร แล้วทำไมต้องเป็นแฟนผม คือกรณีแบบนี้ เขามาชอบหรือเปล่า <laughs> นะฮะ เอาอย่างนี้ฮะ จะบอกว่า เรียกว่าผมคิดว่า เขาแฟนคุณคือผู้ถูกเลือกฮะ คือผู้ถูกถูกเลือกให้เป็นผู้ที่ ส่งอานิสงส์ผลบุญให้ นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณเห็นเขาแล้วด้วย คุณก็คือหนึ่งในผู้ถูกเลือกเช่นกันครับดื้อฮะ นะ หนึ่งในผู้ถูกเลือกให้ช่วยทำบุญให้ฉันหน่อย นิดนึงเพราะฉะนั้นดื้อครับเป็นไปได้ ตอนเช้าเนี่ยฮะ ถ้าตื่นเช้านะ ก็ใส่บาตรหน่อยละกันแต่ว่าคงจะลำบากถ้าฟังรายการพี่เลียวเนี่ย น่าจะไม่น่ารอดอ่ะนะตื่นสายแน่นอน เอส เอ็ม เอส อย่างเงี้ยฮะแล้วก็กดมาก็ส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้กับนายศักดิ์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฮะ นะครับ ต่อจากนั้นครับ ถ้าเป็นไปได้วันไหน นะฮะมีถือศีลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยพาแฟนไปนะไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ซะหน่อยเอาบุญ